สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำเค้กฟักทองกันค่ะแป้งเบาเนื้อนุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมทั้งหมดก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ตอกไข่ใส่ชามผสมนะคะ จากนั้นเราก็ตีไข่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตีอีกรอบนะคะจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ใส่เนยเค็มลงไปนะคะเนยเค็มนะคะทิ้งให้ละลายก่อนนะคะ หรือจะนำเข้าเวฟก่อนก็ได้นะคะให้เนยละลายนะคะ ถ้าเราใช้เนยจืดนะคะก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเนยเค็มไม่ต้องใส่เกลือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ตามด้วยนมจืดค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดหน่อยนะคะใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่เนื้อฟักทองบดละเอียดนะคะ นำไปนึ่งนะคะแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไปกรองอีกรอบนะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะต่อไปนะคะเราก็เตรียมแป้งเค้กนะคะมาร่อนค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูค่ะ แล้วก็ร่อนรวมกันนะคะ จากนั้นเราก็ตะล่อมแป้งค่ะ ใช้ตะกร้อนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตักแป้งนะคะ หยอดลงในถ้วยพิมพ์เลยค่ะ เรียงลงในลังถึงเลยนะคะ ในระหว่างที่เรารอหยอดแป้งนะคะ เราก็ไปเตรียมตั้งน้ำรอนึ่งได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ นำขนมลงไปนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ลดไฟให้เหลือไฟปานกลางนะคะ นึ่งต่อไปประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นึ่งจนครบเวลาแล้วค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ เวลาเราเปิดฝาหม้อนะคะ ระวังไอน้ำจะหยดใส่ขนมเราได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็มาเช็คดูขนมเราว่าขนมเราสุกดีหรือยังนะคะ ด้วยการใช้ไม้แหลมนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีน้ำติดออกมานะคะ ถือว่าขนมสุกใช้ได้นะคะ แต่ถ้ามีน้ำติดออกมานะคะ ให้นึ่งต่อไปจนกว่าขนมจะสุกค่ะ อันนี้ก็ถือว่าสุกใช้ได้นะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ รอจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เค้กฟักทองของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ